ใจคอจะไม่หลับไม่นอนเลยใช่ไหมฟูฮะ จะตัวติดกันไปถึงไหนนี่ลูก ฟูฟู ไหนที่นอนฟูฟูอยู่ไหนลูก แม่เขาจะนอนแล้วนะ น้องเข้าใจไหมลูก ไปเลย อะไรเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ยน้อง ฟูฟูจะนอนอย่างนี้เหรอลูก มันหนักรู้ไหมเนี่ย มันหนักมากเลย ฮะ หนักมากเลยรู้ไหมเนี่ย ฟูฟูหนักตั้งว่า5 โลครึ่งเลยนะลูก ฮะ โอ้โห น้อง นอนดีๆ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 ลูกนอนดีๆ โอเคโอเคค่ะ นอนนะคะนอนนะคะ <laughs> เออฟูจะนอนแล้วนะ ตัวติดกันกับแม่ตลอดเลยเนี่ยเราอะรู้ไหม หืม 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 หืมเด็กดื้อไอเด็กดื้อไอเด็กนอนดีๆลูกนอนดีๆนอนดีๆ โอ้ โอ้ นอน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  นอนแล้วฟูฟูจะนอนแล้วนะคะ ดูดูดูเขานอนดูเขานอน ดูเขานอนสิ อือหือ ก็มันสบายใช่ไหมลูก อือหือ แม่ก็เล่นแต่โทรศัพท์ ฟูฟูก็ติดแม่เอาละสิทีนี้ มานอนทับพ่อจนได้ ฮะ อืม เบาแอร์หน่อยฟูฟูหนาวนะ อือหือน้องจะนอนแล้วเหรอลูก อืม อือหือ ที่เขาเรียกว่าเด็กติดแม่นะครับเนี่ย ฮะ โอ้ยนอนทั้งคืนไม่ได้แน่อย่างเงี้ยหนัก5 โลครึ่งเนี่ยหนักมากเลยนะเนี่ย อืม ดูดูดูเขานอนดูเขานอนดูเขานอน อือหือ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รักและเอ็นดู ฟูฟูนะครับแมวน้อยจอมนวด วันนี้น้องนวดเสร็จแล้วนะครับ นวดเสร็จก็ อยู่กับแม่แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตาม ฟูฟูเหมียวน้อยจอมนวด คนนี้ตัวนี้ <laughs> ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ หลับตาลูกหลับตา โอเค